ครับผมตอนนี้ก็ ฝนตกครับ ความหวังของเราเราไป หาสิปลากดน้ำไหล เบิ่งว่ามันสิตกโดนบ่แล้วน้ำมันจะไหลให้เราบ่ครับ ครับผมท่าลุ้นกันครับผมว่าสิเป็นจั่งใดมาแล้วครับฝนของเรา ตกโดนๆเด้อ ครับผมตอนนี้ฝนก็ เซาตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราสิไปเบิ่งกันครับว่าน้ำสิโตนบ่ อุปกรณ์ผมก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เหยื่อ เหยื่อเหม็นนะครับนี่เฮ็ดเองครับ แล้วก็คันเบ็ดคันหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยว ไปเบิ่งกันครับผมว่าเราสิได้ซิดบ่ครับว่าน้ำสิโตนบ่ฝนก็ตกโดนเติบเด้อครับแห้งเติบ ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าสิเป็นจั่งใด ลุยครับ ไปกันครับผม ไปเบิ่งกันครับว่าสิเป็นจั่งใด น้ำสิโตนฝายบ่ ลุยครับลุย ครับผม ผมพามาเบิ่ง ฝายน้ำล้นฝายแรกครับ ว่าน้ำสิโตนบ่แต่ผมได้ยินเสียงน้ำอยู่ครับ ไปเบิ่งครับว่าเป็นจั่งใดแต่ผมบ่ทันไปซิดดอกครับ ผมไปเบิ่งกันซื่อๆครับ ไปครับไปเบิ่งกันครับ ครับฝายแรกครับผม เพิ่นมาตึกแหครับ แต่น้ำงามครับผมน้ำโตนงามแรงครับ เบิ่งครับ โอ้เป็นตาซิดอยู่เดะครับแบบนี้ครับ หมายสวยเลยครับ เราสามารถซิดหม้องนี้ก็ได้ครับผมแล้วก็ไปซิดหม้องทางพู้นครับฝั่งทางพู้น สวยเลยครับหมายนี่ครับ เบิ่งอ้ายเลาตึกแหครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมสิเอาไว้ซะก่อนครับเดี๋ยวผมจะไปเบิ่ง อีกฝายหนึ่งครับ โอเคครับผม ไปครับ โอ้อ้ายเลาตึกแห เบิ่งว่าเลาได้บ่ กล้องก็อยากบ่ชัดแหน่นะครับนี่ บ่เห็นหยังครับ <laughs> โอ้แต่หมายสวยแฮงครับ เดี๋ยว หาเราไปเบิ่งอีกฝายหนึ่งน้ำบ่โตนเราก็สิมาซิดกันอยู่ ฝายน้ำล้นฝายนี่แหละครับผม ไปครับผม ไปต่อครับ เป็นฝายน้ำล้นครับผม อยู่เลิกแฮงครับ หมายลับเลยครับ มาเบิ่งครับว่าน้ำสิโตนบ่ ผมหาหม้องจอดก่อน เดี๋ยวจอดรถไว้นี่แหละครับ เบิ่งบรรยากาศครับผม บรรยากาศยามแลงครับบ้านเรา อากาศดีแรงครับ ไปครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ อุ้ย สวยแรงครับผม สวยแรงครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิ ลอง ซิดอยู่นี่แหละครับว่า สิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ลองเบิ่งครับว่า ปลาสิเข้าบ่ คันบ่เข้าผมก็จะ กลับไป ฝาย น้ำล้น ตัวที่ผ่านมาครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับผม สวยแรงครับบรรยากาศครับ โอเคครับผม ผมก็มาถึงฝายแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาซิดกันเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใด ครับ มาเบิ่งกันครับผม เหยื่อหมักของผมเฮ็ดเองครับ มาเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใด บ่เห็นครับผม ผมว่าปลามันบ่ทันขึ้นครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางลุ่มครับผมว่าสิเป็นจั่งใดครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็เห็นหม้องแล้วครับ เป็นหม้องเก่าเพิ่นครับผม อืม มืดแหน่ครับ เดี๋ยวผมจะเล่นหม้องนี้แหล้วครับผม เดี๋ยวลงไปเบิ่งครับ เดี๋ยวผมจัดของจัดหยังกันครับผม โอเคครับ ครับผมมันก็บ่ค่อยเห็นปานใดนะครับ เพราะว่ามันค่ำแล้วครับผม ผมจะมาลองหมายหม้องนี้เบิ่งนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวมาลองเบิ่งครับผมว่าสิเป็นจั่งใดครับ โอ้ ตอดอยู่ครับผม วัดบ่ถูกครับ เดี๋ยวเอาใหม่ครับผม ปลาตอดอยู่ครับ ผมลองเบิ่งว่าหั้นนี่ปลาตอดอยู่ครับ น่าจะมีโตอยู่ครับ เดี๋ยวผมสิทำการอ่อย แล้วเรามาเบิ่งว่าเป็นจั่งใด ปลาสิเข้าบ่ คันบ่เข้าผมก็สิย้ายหม้องไปหม้องใหม่เด้อครับ มาเบิ่งกันครับผม ครับผม ผมก็ได้ทำการอ่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเรามาเบิ่งกันครับผมว่าสิเป็นจั่งใด มาเบิ่งกันครับ ยุงหลายครับ <laughs> ที่ ที่ก็แคบครับผม แบบหมายลับแรงครับ จักลับบ่ลับเลยครับผม มาเบิ่งกันครับ ตอดซื่อๆครับ แต่หั้นบ่กินครับ มี มีแต่ปลาน้อยวนครับ อู้ ดูดอยู่ครับ ดูดอยู่ครับ น่าจะโตงามอยู่ครับ เบิ่งนะครับ อู้ย บ่ถืออีกแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมยักเบ็ดใหม่กันครับผม ผม เดี๋ยวผมยักเบ็ดใหม่แป๊บครับ ผมจะใส่สองหมากเลยครับตานี้ครับ ใส่ตะขอสองตะขอครับ เบอร์ศูนย์จุดแปดครับผม มาเบิ่งกันครับว่ามันจะหลุดอีกบ่ มาครับ พร้อมครับ มาเบิ่งกันครับ มาแล้วครับผม มาแล้ว โอ้ ตัวบักใหญ่เลยครับ ปลากดครับ ปลากด เปลี่ยน เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นสองหมากได้ผลครับผม ปลากดตัวแรกมาแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวต่อไปครับผม สิมีอีกบ่ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ตัวบักใหญ่เลยครับ มาอีกแล้วครับ ตัวที่สองครับ ตัวที่สอง ปลาตัวงามแรงครับ เงียบเลยครับ เบิดแล้วบ่ครับปลา สองตัวก็มิดเลยครับบัดทีนี้ เดี๋ยวเบิ่งอีกจักคราวนะครับเนาะ คันบ่มีเดี๋ยวพาย้ายไปหม้องแรกที่ผมพาไป มิดเลยครับ บ่ตอดบ่หยัง ห่างแรงครับ บ่ตอดบ่ติงเลย โอเคครับผม บ่กินครับ เดี๋ยวเราย้ายหม้องเลยครับผม เราสิไปหม้องแรกที่เราไปเบิ่ง ไปครับผม เก็บของครับ ได้สองแต้ม ไปครับผมไปลุยหม่องใหม่กันครับ ไป หมอกลงไวว่าเลยนะ ไปครับผม ครับผมตอนนี้ก็ มาฮอดแล้วครับ ฮอดฝายแรกที่เรามา โอ้ อืม โอเคครับผม อุปกรณ์ผมครับ เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งกันครับ ฝาย น้ำล้นฝายแรกที่เรามาเบิ่งหว่างเว็นนี้ น้ำโตนแห้ง น่าลุ้นอยู่ครับผม โอเคครับผม ผมมาฮอดครับเสียงน้ำอาจจะแห้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมสิทำการอ่อยเบิ่งนะครับ แล้วก็ปิดเบิ่งว่า ฝายแรกเรามันสิเป็นจั่งใดมันอาจจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งบ่ได้นะครับ เพราะว่ามัน ไฟผมมันก็บ่บ่มี โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่งนะครับว่าเป็นจั่งใดไปเบิ่งกันนะครับผม พื้นที่มัน มันสั้นแห้งครับผม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยว ผม ลงเหยื่อแหลกในเบิ่งครับว่ามันเป็นจั่งใดมาเบิ่งกันครับ มาลุ้นนำกันครับผมว่าสิเป็นจั่งใดครับ นะ เอาละครับผม ตัวแรกมาแล้วครับ แต่ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับผม แต่ก็ใส่งามนะครับ ปลากดครับ มาเบิ่งกันต่อครับผม มาอีกแล้วครับ ปลากดน้อยครับผม แต่ก็พอได้วัดอยู่ครับ มาต่อครับ ผมเลยก็ได้ สองโตแล้วก็มิดคือเก่าครับ เงียบเลยครับผม บ่ตีงเลยครับ เพิ่นยกสะดุ้งอยู่เทิงลุ่มครับ ปลามันก็เลยตื่นปลาบ่เข้าครับ คันนั่งเบิ่งอีกจักคราวครับ บ่คือครับ เมือครับ ครับผม เบิ่งกันต่อครับ โอเคครับ หลังจากได้สองโตก็มิดคือกันครับผม ตอดอยู่ครับ แต่มันเป็นปลาน้อยครับ มันน่าจะเป็นเขายกสะดุ้งอยู่ทางลุ่มครับผม โอเคครับ เบิ่งแล้วคงปลาคงสิบ่เข้านะครับ เดี๋ยวผมพาไปหม้องใหม่ครับ ว่าสิเมือ ใจเราใจนักสู้ครับผม ไปหม้องใหม่ครับ ครับผม ผม ก็มาฮอดเรือนแล้วครับ ที่แรกว่าสิไปอีกหม้องหนึ่ง ว่าเลือดนักสู้บ่สู้แล้วครับ ฝนตกรินครับ มื้อนี้เราก็ พาไปสองหม้องนะครับ หม้องหนึ่งก็ ถูกสองตัวสีคือคือก็มิดครับ อีกหม้องหนึ่งก็เขา ยกสะดุ้งนะครับ ก็เลย ได้ปลาหม้องละสองตัวครับผม เบิ่งผลงานนะครับ นี่ครับผม ปลากด หม้องที่ว่าเราไปที่แรกก็ตัวใหญ่อยู่เดะครับ ปลากด ไข่พร้อมบ่จักครับ อีกหม้องหนึ่ง ผม บ่ได้ไป มาเรือนก่อนเนาะฝนฝนรินครับ ฟ้าก็เหลื่อมครับผม แล้วก็มีนัดหมู่ไว้ครับว่าวัน ศุกร์เสาร์สิพากัน ไปซิดปลากดครับ ก็เลยมื้อนี้ก็วัน พฤหัสมื้ออื่น มื้ออื่นหมู่เพิ่นก็จะมาก็จะพาไป ซิดปลากดกัน ตอนนี้ก็ สามทุ่ม ก็โอเคครับ ไปสองหม้องไปทดสอบเบิ่ง ก็ถือว่า ปลาบ่ทันเข้าครับฝนตกใหม่ น้ำก็ โตนนะครับ สงสัยปลาบ่ทันขึ้นมาครับผม มันก็เลยห่างแหน่จักหน่อย เดี๋ยวถ้าฝนสองฝนสาม อาจจะเข้าดีกว่านี้หรือว่าจั่งใด ก็ท่าเบิ่งกันครับ มื้ออื่น หมู่เพิ่นก็จะมา หมู่ผมนี่แหละครับ ก็เลยว่าสิพากันไปซิดเบิ่ง แต่ฝนตกส่ำนี้น้ำบ่แม่นสิบกหนีจากเบิดบ่จักครับผม จักสิได้ไปบ่ได้ไปก็ท่าลุ้นมื้อแลงว่าฝนสิตกบ่ครับ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันใหม่ครับผมว่า เรา สิไปหม้องใด สิได้ปลาบ่ ครับผมมาติดตามกันเด้อครับผม ครับมื้อนี้ก็ พอแล้วครับส่ำนี้ล่ะครับสี่ตัว พอได้ต้มอยู่ครับหม้อน้อยหนึ่ง พอได้เป็นข้าวเช้านะครับเนาะ ครับผมตอนนี้ก็สามทุ่มแล้ว ก็สิได้อาบน้ำพักผ่อนครับ ก็ขอสวัสดีครับผม <laughs> พวกม้านี่ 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 <laughs> พวกม้านี่ เฮ้ย เฮ้ย